วันทามิภันเตสัพพะอปราทังธรรมะอเมภันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังบุญยังอาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงไพศึกษาอาวาเสมังเตมาสังวสังอุเปมิทุติยัมปิอิมัสสมิงไพศึกษาอาวาเสมังเตมาสังวสังอุเปมิตติยัมปิอิมัสสมิงไพศึกษาอาวาเส อิมังเตมาสังวสังอุเปมิ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดนี้ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาบ้อง
กันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเต
สมันตา
สัตโยชนะสตสหัสสา
สานิพุทธ
นิพุทธจารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตา ชนะสตสหัสสานิธรรมจารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ครอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธจารปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสหัสสานิสังฆจารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุ
อาการุณิโกนาโถหิตายะ
โตหิตายสัพพปานินังโกเรตวาปารมีสัพมาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอ
เนตังโก เร สัมโพธิมุตตมัง เตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต
โพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง นิมนต์ ชยาสุชยมังคะเรอปราทิตปานรังเกสีเส นิมนต์ไปเป็นเพื่อนของปู่เลยครับ ก็ ต้องต้องขอ ข้าวตอกดอกไม้ด้วยอีกสักรูปหนึ่งครับพระอาจารย์ธาตุได้ไหมครับ ที่มันพระอาจารย์ธาตุครับมาช่วยงานหลวงปู่ด้วยข้าวตอกดอกไม้เพราะหลวงปู่ต้องพรมน้ำทิพย์น้ำมนต์ส่วนหนึ่ง ชยกรรมังปะทะขีนังปะทะขีนัง นิมนต์ อาจารย์ร้อนมาด้วยครับ อัญเชิญแม่ย่าเขี้ยวแก้วเพชรนินจินดา อัญเชิญแม่ย่าเขี้ยวแก้วเพชรนินจินดา อัญเชิญแม่ย่าเขี้ยวแก้วกัลยาณี อัญเชิญแม่ย่าเขี้ยวแก้วหน้าที่ที่ทำมาหากินของสรรพสัตว์ทั้งหลายจะอยู่ด้านนอก ขอว่าโอกาสหกสิบราตรีที่มีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปมีนา ด้วยโอมนมาวิรสาเขปฐมเปิดบารมี เมตตานะเมตตา แม่ยาศรีปทุมมาแม่ยาเขี้ยวแก้วแม่ยาขุมทรัพย์ร่วมบุญกับคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีนะแม่ยานะ แม่ยาเขี้ยวแก้วเพชรดินจินดาแม่ยาเขี้ยวแก้วนาคีอุรคาแม่ยาศรีปทุมมาผู้บารมีปู่ศรีสุโธพร้อมที่ วันที่สามกุมภานะแม่ยา ที่เขาเกลือ ที่ด่านสามเหล่าทัพ พรามจัดเป็นประเพณีที่นั่น สักการะเจ้าแม่เขาเกลือซึ่งเคยเป็นแม่ทัพเสบียง คุมกองกำลัง เมตตาเปิดขุมทรัพย์ประทานพรด้วยเถิด ปู่จ๋ายาจ๋า การทำบุญนั้น ต้องมีปัจจัยเนาะ แม้ว่าการทำบุญอีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่ต้องทุกวันนี้ ต้องมีค่าใช้จ่ายจะดื่มน้ำสักแก้วอย่างสิบตลึงสามบาท ขอโอกาส ปู่ผู้ดูแลขุมทรัพย์ในแผ่นดินเปิดขุมทรัพย์ประทานพร ทูลเชิญเสมอข้ามสมุทรเข้าสู่ที่ประทับรับสังเวยบุญการเทวะหลวงพ่อพระครูธรรมสรคุณ หลวงพ่อเขียนขนฺธสโรประธานในโลกทิพย์ณโอกาสนี้ โอมสีรามจีรามจีจีราม โอมสีรามจีรามจีจีราม โอมสีรามจีราม เจเจ
เหมือนหลวงพ่อคูณบอกมึงยิ่งให้มึงยิ่งรวย มึงยิ่งเอามึงยิ่งหมด
คุณ สูดดมบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทาแก้ปวดเมื่อยบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนวดคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นตึงเส้นเลือดขอดกับน้ำมันหม่องสมุนไพรร้อยแปดพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้ที่ น้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจันทบุรีสรรพคุณสูดดมแก้ลมหอมเย็นสดชื่นแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยบรรเทาอาการปวดบวมเคล็ดขัดยอกพกช้ำน้ำมันหอมสมุนไพรเสลดพังพรพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏสนใจติดต่อได้